ตอนนี้นะครับขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัถที่สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ กำลังจะผ่าน ชุมชน บ้านเมงนะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับเป็นรถนอน ปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า ทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับ ใช้หัวรถจักรอะไรในการทำขบวนนะครับ เห็นไกลๆก็น่าจะเป็นฮิตาชินะครับ นัมเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่ง วันนี้ใช้หัวรถจักร สี่ห้าหนึ่งแปดนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งแปดทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ